สวัสดีครับผมกล้านะครับก็แน่นอนวันนี้ใส่เสื้อทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอเชียร์ทีมชาติไทย จะลงสนามในช่วง 3 ทุ่มครึ่งวันนี้เกมแรกเอเชียนคัพเจอคีร์กีซสถานนะครับก็ผมอัดคลิปได้ประมาณ 4-5 โมงเย็นก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เตะแล้วซึ่งคลิปนี้คิดว่าน่าจะ launch ทันเวลาเตะนะครับก็จะให้ดูว่าเกมนี้มันมีอะไรน่าดูบ้างผมคิดได้4ข้อครับว่าเป็นสิ่งที่น่าดูมากๆของเกมในวันนี้ก็เหมือนเดิมฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางเราเหมือนเดิมนะครับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวที่มาพูดคุยกันมากมายมองไว้4ข้อแหละครับ4ข้อ4จุดที่น่าสนใจแล้วกันซึ่งเป็น4จุดที่เป็นของไทยล้วนๆนะครับของคีร์กิสช่างแม่งคือโอเคทางฝั่งคีร์กิสเขาก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เป็น press conference ที่พูดถึงไทยในแง่ที่เอ้ยผมดูฟอร์มไทยหมดแล้วผมดูมาหมดแล้วผมมั่นใจว่าไทยแม่ง เล่นได้ในระดับหนึ่งผมศึกษามาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มีนักเตะพูดตามโค้ชนะครับคือเห็นตามโค้ชฮะแม่งมึงจะมานั่งทำไมผมพูดตามโค้ช <laughs> แต่ก็ เดี๋ยวมาเน้นถึงเรื่องของไทยดีกว่าเห็นอยู่4ข้อนะครับก็จะได้ดูบอลคืนนี้กันสนุกมากขึ้นว่ากิมมิคแบบนี้มันเป็นอย่างที่ไอคนนี้พูดไหมหรือว่าเหมือนว่ามันแตกต่างกันอย่างไรหรือว่าอะไรบ้างนะครับข้อแรกครับ กองหน้าครับ ผมว่า สุภชัยใจเด็ดเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เป็นธรรมชาติ ที่ถูกเรียกมา ในชุดนี้นะครับ สุภชัยเนี่ยเขาเคยเล่นฟุตบอลรายการนี้แล้วครั้งก่อนยุคของโค้ชโต่ยนะครับ2019ผมจำได้เสื้อเป็นคอวีอ่ะเสื้อ วอลลิกเป็นคอวีแล้วก็มีแถบแดงๆหน่อยตอนนั้นก็จะมีสุภชัยแล้วก็จะมีตัวกองกลาง เจ้าแคมป์อ่ะ สารวัตรเดชมิตรอ่ะ ก็อยู่ในชุดนั้นด้วยพรรษาเหมวิบูลย์ก็ชุดนั้นคือหลายคนที่ถอดมาจากชุดนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในชุดนี้อยู่เยอะนะครับ ก็คิดว่าตำแหน่งที่น่าดูคือตำแหน่งกองหน้าถามว่าน่าดูเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ไทยเราไม่มีธีรศิลป์แดงดาแล้วนะครับเขาเจ็บไป ไม่มีชนาธิปสงกระสินด้วยที่ก็เจ็บไปเจ็บเหมือนกันนะครับทางนั้นเนี่ยความหวังในเกมรุกมันมีความหวังไม่เยอะนะครับหลายคนบอกว่าพุ่งไปที่ไอ้นักเตะญี่ปุ่นสิทั้งสุภโชคอะไรเงี้ยที่อยู่กับทางซัปโปโรหรือว่าจะเป็นสุพนัทที่อยู่ที่เบลเยียมกับ OH ลูเวนแต่ผมว่าจุดที่เป็นตัวแปรสำคัญกองหน้าตัวเป้ามากกว่านะครับคีร์กิสเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเป็นทีมที่เด่นแบบไหนแต่ผมว่าเกมรับเขาจะ มีปัญหาแน่ถ้าเกิดกองกลางเราคมและกองหน้าเราเอาอยู่ซึ่งก็ผมชี้กองหน้าก่อนก็คือในรายของสุภชัยว่าเขาจะ เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเขาสมควรจะเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยคนต่อไปหรือเปล่านะครับโอเคไม่จำเป็นต้องไปถึงพี่มุ้ยหรอกเพราะว่ายิงไม่ถึงหรอกยิงไปก็ไม่ถึงมุ้ยแต่ อย่างน้อยครับเป็นความหวังที่ต่อยอดลมหายใจของบรรดาแฟนบอลชาวไทยได้ว่าเฮ้ยเราไม่สิ้นกองหน้าตัวเป้าเว้ยที่ผ่านมาเหงามานานตั้งแต่หมดยุคของพิซิโก้ก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็แค่มาแล้วก็ไปไม่ค่อยได้อยู่กันนานๆนะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนมั่งอะไรมั่งเงี้ยไม่ได้อยู่แบบจีรังยั่งยืนเหมือนที่ควรจะเป็นกับทีมชาตินะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์กับสุภชัยเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องที่2ครับนั่นคือเรื่องกองหลังครับหลายคนอยากรู้ว่ากฤษดากาแมนเนี่ยจะอยู่ตรงไหนในใจอิชิอินะครับการเรียกกองหลังมาครั้งนี้ทันษาเฮพิบูลเอเลียสดอเลาะเนี่ยรูปร่างสูงใหญ่อยู่ในโจทย์และว่าการเจอคีกิสเนี่ยอาจจะเป็นต้องใช้เรื่องของรูปร่างมาเกี่ยวข้องแต่ก็มีเคสของกฤษดากาแมนแล้วก็จักรพันธ์ไพสุวรรณว่าเขาจะถูกเลือกลงสนามไหมถ้าจักรพันธ์ลงเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในแกนของการเล่นระบบ หมุนเวียนอะหลังสามมั่งหรือว่าเป็น back four มั่งหรือว่ามี invert full back บ้างซึ่งจักรพันธ์ตอบโจทย์นี้นะครับแต่ก็คงไม่น่า invert ได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่ได้เปรียบทีมคู่แข่งอะเราไม่ได้เป็นต่อเขาอะก็น่าจะเป็นการเล่นแบบ มีเกมรับที่มีวินัยมากกว่าดังนั้นเนี่ยก็เลยเราอยากรู้ว่ากฤษดากาแมนจะอยู่ตรงไหนของสนามนะครับแต่ผมยังมั่นใจว่าเขาจะลงสนามนะเขาจะมีชื่อแหละแต่ถ้าเกิดจะยืนคู่กับ พรรษาเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับเกมรับไปหรือเปล่าหรือว่าจะยืนคู่กับเอลิสดอลลอไปเลยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าขึ้นไปยืนกองกลางครับคู่กับ เจ้าตังสารัชเย็นก็อันนี้เป็นอีกใน choice ที่น่าสนใจครับถ้าเกิดยืนคู่ตังสารัชเนี่ยแล้วก็3ตัวบนจะได้พลิ้วไปนะครับก็ค่อยว่ากันเนาะโอเคอีกหนึ่งข้อเป็นข้อที่3เจริญศักดิ์วงกรครับก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้อวยมันนะแต่ผมว่ามันเป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในตาของอิชิอิอยู่แล้วแล้วก็ได้ลงสนามในครั้งก่อนด้วยที่ญี่ปุ่นลงไปประมาณเกือบ70นาที ก็น่าจะ เป็นหนึ่งจุดที่เลือกมาเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เนาะที่ถอนตัวไปเนี่ยก็ปีขวาก็แทบจะแบเบอร์แล้วว่าเป็นเขาหรือว่าจะเป็น บดินทร์ผาลาก็ได้อันนี้ใครก็ตอบไม่ได้แต่ผมว่า สุดท้ายเนี่ยโค้ชน่าจะเลือกลักษณะแบบนี้มากกว่าคือให้บดินทร์มาลงมาเล่นครึ่งหลังมาวืบวาบใส่คู่แข่งในสไตล์แบบความเป็นทักษะเฉพาะตัวแต่ต้นเกมเนี่ยอาจต้องใช้ความฟิตความขยันของเจ้า เจริญศักดิ์วงกรน้องเท่เนี่ยมาช่วยก่อนก็ดูว่าเท่จะได้ลงตรงไหนนะครับจะยืนฝั่งขวาไหมหรือว่าจะเป็นฝั่งซ้ายแล้วให้น้องแบงค์ไปอยู่ฝั่ง เป็นเกมตัวกลางกับตัวรุกแล้วก็สุภโชคยืนฝั่งริมเส้นอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เดาอะผมไม่รู้ว่า3ตัวบนเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าจะมีชื่อ เจริญศักดิ์วงกรนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย ผมมองแบบ whole game นะครับที่ผ่านมา ครั้งล่าสุดเนี่ยเราเสียกระบวนท่าตั้งแต่เกมแรกคือแพ้อินเดียไป 1-4 พอแพ้อินเดียปุ๊บเนี่ยก็ปลดโค้ชรายวัชเลยแล้วก็ให้โค้ชโต่ยทำทีมแทนก่อนโค้ชโต่ยพาเข้ารอบอันดับ3เนาะซึ่งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน แล้วก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยว่าถ้าเกิดทีมเสียกระบวนท่าตั้งแต่เกมนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ผลงานทั้ง 3 เกมในรอบแบ่งกลุ่มมันจะไม่ดีนะครับ ก็ลองดูว่าเราจะยันได้ไหมที่ผ่านมาแทบจะไม่มี clean sheet เลยในการเล่นเอเชียนคัพดังนั้นเนี่ยวันแรกถ้าเกิด clean sheet เนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ดีมากก็ผมมองอยู่ 4 ข้อกับกิมมิคที่น่าดูในวันนี้จะ clean sheet ไหมจะจัดกองกลางแบบไหน จะจัดกองหลังแบบไหน แล้วก็คนที่ชื่อว่าสุภชัยใจเด็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเสียฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ใส่เสื้อทีมชาติไทยเชียร์เต็มที่นะครับ เราใส่เสื้อสีน้ำเงิน แต่ผมไม่มีก็เอาสีเขียวมาใส่ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ ติดตามชมได้ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่เมื่อวานนี้ขออภัยที่ไม่เจอกันเพราะว่าเมื่อวานติดภารกิจหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีไป hang out นิดหน่อยก็เลยตึงๆนะนี่เพิ่งฟื้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ